สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักศึกษาม.ปลายทั้ง สิบ คนที่ครูรับผิดชอบอยู่นะคะ เราจะไปดูกันว่าก่อนที่พวกเขาจะมาเรียนกศน.เขาเคยทำอะไรที่ไหนกันบ้าง และทำไมเขาถึงเลือกมาเรียนกศน.ค่ะ ตอนนี้นะคะครูกำลังเดินทางไปหาเด็กๆที่บ้าน พวกเขากำลังรอครูอยู่ เราไปกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ ย้ายจากที่บ้านของตัวเองนะคะ จังหวัดนนทบุรี มามีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสตูลนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกศนที่อำเภอควนกาหลงค่ะ ค่ะยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าถามว่าอยากจะเรียนแบบไหนนะคะ ตัวเปิ้ลเองก็อยากจะเรียนแบบออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆในห้องทุกคนนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเจอกันใกล้ชิดนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเองหรือว่าเพื่อนๆจะมีความเสี่ยงแบบไหนบ้าง
ได้เลือกเรียนที่กศนเพราะว่ากศนค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็ทำทำให้หนูมีเวลาเพิ่มขึ้น เพราะว่าหนูต้องช่วยที่บ้านทำงานกรีดยางด้วยค่ะ เป็นไปได้หนูก็อยากเรียนออนไซต์นะคะ แบบอยากไปนั่งเรียนกับเพื่อนๆ แต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ยังไม่อยากจะไปเสี่ยงเลยก็อยากจะเลือกเรียนออนไลน์ไปก่อนค่ะ ตอนนี้ที่ว่าเรียนออนไลน์อยู่ การเรียนผ่านซูมก็สามารถพูดคุยกับคุณครูและเพื่อนๆได้ ก็สะดวกอีกแบบนึงค่ะ
ผมเป็นทหารเกณฑ์ และไม่ได้มีเวลาเรียนเหมือนคนอื่น แต่การผมจะติดต่อคุณครูโดยตลอดครับ ก็จบและได้อาวุธไปต่อยอดเป็นอาชีพที่ที่ใฝ่ฝันครับ
ก่อนหน้านี้หนูเรียนที่โรงเรียนวรนารีเฉลิมที่สงขลาค่ะ แล้วก็หนูก็ย้ายออกมา หนูตั้งใจจะเรียนกศนให้จบ แล้วก็นำวุฒิการศึกษาไปต่อปริญญาค่ะ โตขึ้นหนูตั้งใจจะเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ เพราะว่าหนูอะชอบสืบสวนสอบสวน แล้วก็ชอบชอบแบบกฎหมายอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงาน ที่ภูเก็ตครับ แล้วก็ อยากจะเรียนต่อ ที่กศนเพราะว่ามีมีเพื่อนแนะนำมาครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรียนจบกศน ผมก็จะไปทำงานที่ใฝ่ฝัน ที่อยากจะทำ จากบ้านผมจนไปถึงโรงเรียนกศนนะครับ ประมาณยี่สิบกว่ากิโล แต่ว่าผมก็ยังอยากจะไป เพราะว่าอยากจะไปเจอเพื่อนๆ อยากจะไปเจอ คุณครู แล้วก็อยากจะไปทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูและก็เพื่อนๆครับ
ก่อนหน้านี้ก็เรียนอยู่โรงเรียนสตูลวิทยา มมห้าค่ะ เพราะว่าออกมามีครอบครัวค่ะ สถานการณ์โควิดแบบนี้ก็อยากเรียนออนไลน์อยู่บ้านค่ะ ถ้าจบจากกศนแล้วหนูก็อยากจะไปต่อเป็นคุณครูปฐมวัยค่ะ
หน้านี้ก็เรียนอยู่ผังหกแล้วก็ออกมาแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรค่ะ อยู่บ้าน อยู่บ้านกับพ่อกับแม่แล้วก็ ตัดสินใจไปเรียนกศนที่ควนกาหลงเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน ถ้าจบกศนตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะไปทำอะไรค่ะ แต่ว่าจะเรียนอาวุธก่อน ตอนนี้ก็อยากให้เรียนออนไลน์ไปก่อนค่ะ เพราะว่าต้องช่วยแม่ขายของที่บ้านด้วย
ก่อนหน้านี้เรียนอยู่ที่เทคนิคสตูลครับ แล้วก็ เรียนได้ถึงเทอมสองปวชสองเทอมสองแล้วก็ออกมาต่อกศน ที่มาเรียนต่อกศนเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาไป เริ่มปวชหนึ่งใหม่ครับ จบกศนก็จะไปเรียนต่อปวสอยากไปเรียนในห้องเรียนครับเพราะว่าได้ ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆครับ
ก่อนหน้านี้เรียนอยู่วิทยาลัยเกษตร ได้ปีหนึ่งตัดสินใจลาออกมาอยู่ที่บ้าน ได้ไปสมัครเรียนที่กศนเพราะว่า หนูต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ถ้าหนูเรียนจบกศน หนูก็จะไปเรียนต่อเพราะหนูอยากเป็นครูค่ะ ถ้าช่วงนี้หนูอยากเรียนแบบออนไลน์เพราะว่ามันสะดวกด้วยและมันไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ขณะนี้ผมเรียนอยู่ เกษตรพัทลุงก็ โดนออกเพราะ มีปัญหาด้านการเรียนไม่เรียนกศนที่นี่ เมื่อผมเรียนจบที่นี่ผมจะไปเรียนต่อ สาขาคอมพิวเตอร์ที่ผมชอบ